ตอนที่หกร้อยยี่สิบห้าจิตภูผาไร้ประมาณไร้สถานแปดสายลม เย่หยวนกำลังแข่งขันกับเวลาเขาต้องสร้างผนึกอักษรหลินที่สองบนมือให้สำเร็จก่อน ที่โอสถของเขาจะหมดลง ความยากในการสร้างและประกอบผนึกอันแรกยังคงตราตรึงซึ่งผนึกที่สองนี้มันยากกว่าเป็นเท่าทวี ยิ่งไปกว่านั้นตลอดการสร้างผนึกอันที่สองเย่หยวนยังต้องหยุดเป็นช่วงๆและกลืนโอสถเพื่อฟื้นฟูพลังปราณอยู่ตลอด หากปล่อยให้พลังปราณในร่างกายหมดเป็นระยะเวลานานมันจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อมหาสมุทรลมปราณซึ่งอาจจะทำให้อาณาจักรพลังของเย่หยวนนั้นลดลงและเขาไม่ต้องการจะเสี่ยงเช่นนั้น ผนึกที่สองบนมือ มันต่อเนื่องจากผนึกอันแรก แต่เย่หยวนกลับไม่สามารถสร้างตราผนึกได้อย่างราบรื่นเท่าที่ควร อีกประมาณสองวันผ่านไป มันกลับไม่มีอะไรคืบหน้าเลย แม้แต่ผนึกชั้นแรกสุด ของอันที่สองเย่หยวนก็ยังไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ เย่หยวนพอจะจินตนาการได้แต่ว่าผนึกควรจะเป็นอย่างไร แบบเลือนลางแต่กลับไม่มีวิธีใดที่สามารถสร้างและประกอบตาผนึกได้อย่างเสร็จสมบูรณ์เลย เย่หยวนพยายามนำส่วนเล็กๆมาประกอบกันเป็นชิ้นตราผนึกก่อนแต่ผลสุดท้ายก็ล้มเหลวเช่นเดิม แม้ว่าจะหนทางใดเย่หยวนก็ไม่เห็นความหวังว่าจะก้าวข้ามขอบเขตจิตใจไปได้เลย การพยายามสร้างตราผนึกเช่นนี้จำเป็นจะต้องใช้พลังปราณปริมาณมากเช่นกันซึ่งการกระทำเช่นนี้ทำไปอย่างเร่งรีบและจ่าย พลังปราณไปมากขึ้นอีก กลุ่มหมอกสีเทาเหล่านี้ไร้ซึ่งพลังปราณแม้สักนิดเย่หยวนทำได้เพียงฟื้นฟูพลังปราณจากโอสถที่มีอยู่เท่านั้น ด้วยความเร็วในการกลืนโอสถ ของเย่หยวนนั้นในปัจจุบันเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าปริมาณพลังปราณที่อยู่ นั้นใช้ไปมากขึ้นเมื่อถึง ห้าวันโอสถที่เย่หยวนกินก็หมดลงกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว ด้วยอัตราความเร็วในการใช้โอสถของเย่หยวนเขาสามารถประคองชีวิตได้นานถึงห้าวัน แต่หลังจากที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวลองผิดลองถูกนะไม่ถ้วนขอบเขตจิตใจของเย่หยวนก็สูงจนไม่อาจจะมีสิ่งใดสามารถเทียบเคียงได้ เขายังกลืนโอสถเข้าไปอย่างต่อเนื่องราวกับขนมประหนึ่งว่าโอสถของเขาไม่มีวันหมดสิ้น พลังปราณและสมาธิทั้งหมดของเขายังคงจับจ้องไปยังอักษรหลิน อย่างไม่ลดละ ตาผนึกอักษรหลินที่เย่หยวนพยายามสร้างนั้น ในท้ายที่สุดมันก็เริ่มชัดเจนขึ้น ถึงจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นแต่ด้วยเวลาที่เย่หยวนเหลืออยู่เขาจะต้องประกอบมันทั้งหมดอย่างสุดกำลังซึ่งนี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดการประกอบตาผนึกเหล่านี้ไม่ได้ง่ายเลยทุกครั้งที่เขาจะประกอบทั้งหมดเข้าหากันมันราวกับมีพลังงานบางอย่างผลักทุกชิ้นออกไม่ให้เข้าหากัน เย่หยวนไม่แปลกใจกับปัญหาเหล่านี้มากนักเพราะความแข็งแกร่งของขอบเขตจิตใจของเขายังคงไม่เพียงพอแต่กระนั้นเขาก็รู้สึกได้ว่าขอบเขตจิตใจของเขาก็กำลังพัฒนาสูงขึ้นเช่นกัน หนึ่งวันสองวันสามวันผ่านไป เมื่อถึงวันที่สี่เย่หยวนก็สร้างตราผนึกที่สองได้อย่างสำเร็จและก้าวข้ามไปสู่ขอบเขตจิตใจได้ต่อไปเอียด ขอบเขตจิตใจของเย่หยวนราวกับประตูบานมหึมาที่ถูกเปิดขึ้นทันใดนั้นความรู้แจ้งทั้งมวลก็โถมเข้าใส่ตัวของเขาประหนึ่งเขื่อนที่น้ำได้แตกทะลักออกมา ภายใต้สถานการณ์ที่ควรหนักอึ้งยิ่งกว่าภูเขากดทับแต่ในปัจจุบัน เขากลับรู้สึกผ่อนคลายและไร้กังวลอย่างไม่น่าเชื่อ ในเวลาเดียวกันเย่หยวนรู้สึกว่าโลกทั้งโลกของเขาที่เคยเห็นนั้นต่างไปอย่างสิ้นเชิง มันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูด บางทีอาจจะนิยามสั้นๆได้ว่าภูผาที่มั่นคงและสงบนิ่งต่อทุกสรรพสิ่ง นี่คือ จิตภูผาไร้ประมาณ จิตภูผาไร้ประมาณ ไร้สะท้อนต่อแปดสายลม ผลประโยชน์ที่โทสะ ชื่อเสียงคำยกย่องคำเหยียดหยามความเสื่อมโทรม ความโศกเศร้าและความสำราญไม่มีสิ่งใดที่สามารถพัดพาภูเขาให้สั่นไหวไปได้ เย่หยวนรู้สึกเข้าใจสัจธรรมของโลกมากขึ้นกว่าก่อนหน้ามากมายนัก นี่ราวกับโลกใบใหม่ เย่หยวนเปิดตาสองข้างขึ้นพร้อมกับจับจ้องไปยังกลุ่มหมอกสีเทาอันหนาทึบตรงหน้าซึ่งมันดูไม่แตกต่างจากตอนก่อนหน้านี้เลยแม้แต่น้อยเย่หยวนยิ้มเล็กน้อยก่อนจะปิดตาทั้งสองลงอีกครั้งเนื่องจากสิ่งนี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาดังนั้นเขาจึงต้องใช้ใจมอง เย่หยวนเดินไปข้างหน้าทำตามที่ใจของเขาปรารถนา ในวันที่สิบเมื่อเย่หยวนเปิดตาทั้งสองข้างอีกครากลุ่มหมอกหนาทึบก็จางหายไปหมดสิ้นพร้อมกับความเป็นจริงที่หวนคืน ตัวของเขากลับมาอยู่ในป่าอีกครั้งหืมนี่คือป่าปิดชีพ ไม่จำเป็นจะต้องคาดเดาเลยนี่คือป่าปิดชีพที่อยู่หลังหมอกหนาทึบ แม้วิวทิวทัศน์จะแทบเหมือนกับป่าปีชีพทุกอย่าง แต่ ไม่ช้าเย่หยวนก็ค้นพบว่ามีบางสิ่งต่างออกไป ซึ่งหนึ่งสิ่งที่สามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนก็คือพลังปราณธรรมชาติอย่างสวรรค์และประพีที่อัดแน่นอยู่ในที่นี้มันอุดมสมบูรณ์ไปยิ่งกว่าภายนอกโดยสิ้นเชิง อาจกล่าวได้ว่าสถานการณ์ในที่แห่งนี้มีพลังปราณธรรมชาติอย่างสวรรค์และประพีอุดมสมบูรณ์ที่สุดในดินแดนและสิ้นสุดแล้ว มันไม่สามารถเทียบกับที่นี่ได้เลย โดยประสบการณ์และความรู้ของเย่หยวนเขากล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า พลังปราณธรรมชาติทั้งหมดของดินแดนย่อยบางที่ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของที่นี่แห่งนี้เลยด้วยซ้ำหากสามารถบ่มเพาะพลังที่นี่ได้ความเร็วในการพัฒนาจะต้องสูงกว่าโลกภายนอกถึงหลายเท่าทวี เย่หยวนไม่เคยคิดเลยว่า ภายในดินแดนสิ้นสุดจะมีสถานที่เช่นนี้จริงๆเขาเดินตรงเข้าไปอย่างช้าๆแต่จู่ๆเย่หยวนก็ต้องเดาะลิ้นขึ้นทันทีด้วยความประหลาดใจ ยังไม่ทันที่เดินไปถึงไหนเขาก็พบกระสุนไพรระดับสี่อยู่มากมายตามข้างทาง นอกจากนี้ มันยังเป็นสมุนไพรที่ใช้หลอมโอสถจิตวิญญาณที่มีค่ายิ่ง สถานที่แห่งนี้เป็นดินแดนแห่งสมบัติอย่างแท้จริง แน่นอนว่าเย่หยวนจะปล่อยผ่านมันไปได้อย่างไรเขารีบเก็บสมุนไพรระดับสี่เหล่านี้ลงในแหวนอย่างสบายอารมณ์ โอสถจิตวิญญาณระดับสี่ มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเขาในปัจจุบัน โอสถจิตวิญญาณระดับสี่ถือเป็นของล้ำค่ายิ่งในโลกภายนอกมันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เย่หยวนจะทิ้งขว้างพวกมันราวกับรองเท้าเก่าเหมือนที่เคยเป็นมา ยิ่งไปกว่านั้นนักหลอมโอสถที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับโอสถประเภทนี้อยู่อย่างเย่หยวนเขาก็ ยิ่งทราบดีว่าสมุนไพรเหล่านี้มันสำคัญมากเพียงใด แต่ในขณะที่เย่หยวนกำลังเก็บเกี่ยวอย่างเลื่อนเลิงนั้นจู่ๆก็มีบางสิ่งดังเป็นเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น ไหมฟ้าเส้นยาว พุ่งมาโจมตีเย่หยวนด้วยความเร็วสูงอย่างไร้ปราณี แท้ที่จริงอีกฝ่ายเฝ้ามองและเตรียมซุ่มโจมตีอยู่นานแล้ว การมาถึงของคนแปลกหน้าอย่างเย่หยวนจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่อีกฝ่ายจะกล้าปล่อยออกไป ในความเป็นจริงหลังจากออกจากกลุ่มหมอกกันได้เย่หยวนก็อยู่ในสภาวะจิตวารีสงบขั้นสูงสุดมาตลอดทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันตัวเองในสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าเย่หยวนไม่อยากใช้สภาวะจิตภูผาไร้ประมาทแต่ เนื่องจากเขาเพิ่งออกจากกลุ่มหมอกได้ไม่นานซึ่งก่อนหน้าเขาใช้มันตลอดจนถึงขีดจำกัดดังนั้นเขาจึงไม่สามารถคงสภาวะจิตภูผาไร้ประมาทได้นานนัก หากใช้มันในตอนนี้ ในขณะเดียวกันเย่หยวนหลบเลี่ยงไหมฟ้าที่พุ่งเข้าใส่อย่างคล่องแคล่ว และพยายามหาตำแหน่งของอีกฝ่ายจากจิตสังหารที่ปล่อยออกมา กระนั้นจู่ๆก็มีเงาไหมฟ้า อันคมและบางที่ปกคลุมไปด้วยอัศนีพุ่งเข้าใส่จากด้านหลัง ไหมฟ้าเหล่านั้นได้โผล่ออกมาจากทุกทิศทางในทางอากาศและพุ่งโจมตีเย่หยวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเย่หยวนประหลาดใจเล็กน้อยอย่างลับๆแม้เขาจะไม่เห็นว่าใครที่กำลังซุ่มโจมตีเขาแต่จากการซุ่มโจมตีเหล่านี้เย่หยวนสามารถยืนยันได้ทันทีว่าความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายไม่ได้อยู่ใต้เขาแน่นอน เย่หยวนยังไม่ทราบเจตนาที่ชัดเจนของอีกฝ่ายมากนัก เขาทะยานขึ้นสูงเพื่อเปิดมุมมองในการโจมตี กระบวนเพลิงมังกรสังหาร ได้โผล่พุ่งออกไปราวกับคลื่นอัคคีขนาดใหญ่ที่ปัดเป่าเงาไหมฟ้าอัศนีจนหมดสิ้น หืม เสียงประหลาดดังมาจากในป่าอีกฝ่ายคาดไม่ถึงเลยว่าความแข็งแกร่งของเย่หยวนทรงพลังขนาดนี้ หลังจากระเบิดพัดผ่านออกไปคิ้วของเย่หยวนก็ถักขึ้นทันที และเพื่อพามกับตนเองอยู่ครู่หนึ่งขณะนี้ มีความเป็นไปได้สูงเลยว่า มันเป็นสัตว์อสูรระดับห้าที่สามารถจำแลงกายเป็นมนุษย์ได้ สัตว์อสูรที่จำแลงกายเป็นมนุษย์พวกเขาสามารถปกปิดพลังปราณสัตว์อสูรได้ และ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะแยกแยะมนุษย์กับฝูงอสูรด้วยตาเปล่ารูปลักษณ์ของพวกเขาเหมือนกับมนุษย์ทุกประการ รวมถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตเย่หยวนแอบรู้สึกมีความสุขอย่างลับๆหรือเป็นโชคดีหรือไม่ที่เขาพบกับสัตว์อสูรที่วิวัฒนาการแล้ว ข้ามาที่นี่ในดินแดนอันสูงศักดิ์ของท่านอย่างไม่สมควรและมิได้ตั้งใจข้าหวังว่าสหายเต๋าจะยอมแสดงตัวออกมาเพื่อพูดคุยกันอย่างเป็นมิตร เย่หยวนผสานมือแล้วกล่าวขึ้นด้วยความเคารพทันที ที่ทิศทางใดทิศทางหนึ่ง เป็นที่ชัดเจนในขณะนี้เย่หยวนทราบแล้วว่าอีกฝ่ายซุ่มอยู่ที่ตรงไหน ตอนที่หกร้อยยี่สิบหกกระหน่ำซ้ำแล้วซ้ำอีก ล่างอันงดงามทั้งสามได้ลอยลงมาจากต้นไม้ที่สูงตระหง่า โดยรูปลักษณ์ที่สวยราวกับเทพธิดา แม้แต่เย่หยวนยังเผลอมองโดยไม่ละสายตา นางทั้งสาม ล้วนแล้วครอบครองความงามที่สามารถล้มล้างอาณาจักรได้ก็ไม่ปาน เมื่อเหล่าปุถุชนเห็นแม้แต่เสี้ยวอึดใจทุกคนต่างต้องหลงไหลพวกนางจนหมดใจแน่นอน แม้เย่หยวนจะทราบเบื้องหลังของพวกนางทั้งสามแล้วแต่เมื่อพบเห็นกับตาเขาก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทั้งสองจะเป็นจ่าศูนย์จำแลงกายมาจริงๆหนึ่งในความงามประดุจเทพธิดาจับจ้องมาทางเย่หยวนและกล่าวด้วยแววตาอันคมกริบที่สุดแสนจะห้ามใจว่า มนุษย์ ผู้ใดที่กล้าล้ำเส้นเข้ามาในดินแดนแห่งเทพอสูร ต้องห้ามของเราต้องตายทั้งสิ้น ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น คิ้วของเย่หยวนก็กระตุกขึ้น การที่เขาเข้ามาที่นี่เพื่อหลบหนีจากการไล่ล่าของติงเหลียน เย่หยวนทราบดีว่าตนทำผิด แต่การตะโกนขู่ว่าจะฆ่าเขาทันทีเช่นนี้ มันทำให้เย่หยวนไม่พอใจอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้น ทัศนคติของทั้งสามนางนี้ ยังแย่อย่างมาก หากเป็นเช่นนี้ต่อไป เย่หยวนอธิบายไปมีหรือนางจะฟังเขา แม่นางทั้งสามโปรดฟังสิ่งที่ข้าจะกล่าวในตอนนี้สักคำได้หรือไม่ เย่หยวนยังไม่ยอมแพ้และพยายามระงับความโกรธของตนก่อนที่จะกล่าวออกมา เขาอยู่ในอาณาเขตของคนอื่นเช่นนี้ การเคลื่อนไหวสุ่มสี่สุ่มห้าถือเป็นวิธีที่ไม่ควรมากที่สุด ดังนั้นหากเลือกที่จะเจรจาได้ มันย่อมดีกว่าการเปิดการปะทะอยู่แล้ว ตอนนี้เย่หยวนเริ่มมีข้อกังขาในใจแล้วว่า ในท้ายที่สุดนี้ มันเป็นโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ที่เขามาเจอกษัตริย์อสูรที่วัฒนาการแล้วในที่แห่งนี้ ไม่จำเป็นต้องพูดใดๆอีก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ผลลัพธ์ที่เจ้าเข้ามาในแดนเทพอสูรจะต้องตายทั้งสิ้น ข้าจะให้โอกาสเจ้าจบชีวิตตนเอง หญิงสาวนางนั้นกล่าวขึ้นอีกครั้ง ไม่เย่หยวนได้ยิน เขาก็ขมวดคิ้วขึ้นจนแทบจะชนกันโดยไม่ตั้งใจ แม้หญิงสาวนางนี้จะงดงามเพียงใด แต่มันก็เป็นเพียงรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น ซึ่งความคิดของนางเย่หยวนรู้สึกไม่ชอบใจเป็นอย่างมาก ในขณะนี้เย่หยวนก็มิได้อารมณ์ดีเช่นกัน หากอีกฝ่ายกล้าจะบอกว่าให้เขาจบชีวิตตนเองขนาดนี้เขาก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก่อนที่เย่หยวนจะพุ่งโจมตีหญิงสาวตรงหน้ากลับมีมือเรียวสวยของหญิงสาวอีกนางหนึ่ง เข้ามาห้ามหญิงสาวที่กล่าวเมื่อครู่ นางเป็นสาวหุ่นบางร่างเล็ก หน้าทะนุถนอม ดูเหมือนว่านางจะไม่ต้องการให้ ทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกัน จึงกล่าวว่า ศิษย์พี่อาวุโสวีเหลิง บางทีมนุษย์คนนี้อาจจะมีเหตุจำเป็นจริงๆ เหตุใดเราไม่ลองฟังเขาดูก่อนล่ะ หญิงสาวดุจเทพธิดานางนี้มีนามว่าอวีเหลิง นางกล่าวตอบอย่างสุประมาทว่า จะฟังทำไมให้เสียเวลา เจ้าลืมคำสอนของท่านบรรพบุรุษไปแล้วหรือ ตราบใดที่มนุษย์ล้ำเส้นเข้ามาในดินแดนเทพอสูรจะต้องตายทั้งสิ้น แต่ แม้เราจะไม่รู้ว่า เขาสามารถผ่านหมอกวิปลาสกลืนปราณได้อย่างไร แต่ในเมื่อเขามาถึงที่นี่แล้ว เราก็ต้องทำตามคำสั่งของท่านบรรพบุรุษและฆ่าเขาทิ้งซะ เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าหญิงสาวนามอวีเหลิง เป็นคนที่ไร้ซึ่งเหตุผลและต้องการจะฆ่าเขาท่าเดียว ซึ่งนี่ทำให้เย่หยวนอารมณ์เสียอย่างมาก <laughs> แน่นอนว่า ข้าจะไม่จบชีวิตตนและหากเจ้าต้องการเอาชีวิตข้าก็ลองดู เย่หยวนกล่าวด้วยรอยยิ้มอันเย็นชา อวีเหลิงมองเย่หยวนด้วยสายตาอันเหยียดหยาบแล้วกล่าวว่า เจ้าคิดว่าการที่ตนสามารถหลบเลี่ยงการโจมตีของข้าเมื่อครู่ได้มันจะทำให้เจ้ารอดชีวิต ภายในกำมือของข้าได้หรือเจ้าก็แค่เด็กเหลือขอที่ไม่รู้จักความยิ่งใหญ่ของฟ้าดินลืมไปเลยในเมื่อเจ้าปฏิเสธความเมตตาของข้าที่อนุญาตให้จบชีวิตตนเองไป งั้นข้าขอส่งเจ้าลงยมโลกไปเอง อวีเหลิงไม่กล่าวใดๆอีกต่อไปพร้อมกับปลดปล่อยไหมฟ้าอัศนีโจมตีเย่หยวนอย่างรวดเร็วเว้นแต่คราวนี้ทั้งความเร็วและความรุนแรงก็เพิ่มขึ้นอย่างมากก่อนหน้า เย่หยวนแสะยิ้มอย่างเยือกเย็น และดาบเสวยอิงก็ปรากฏขึ้นในมือฝนคมดาบไร้จำกัด ปราณดาบเล่มยาวสมบูรณ์ปรากฏขึ้นนับไม่ถ้วนและกระหน่ำใส่ผ้าไหมอัศนีของอีกฝ่ายโดยตรง ตอนนี้เย่หยวนอยู่ในอาณาจักรหมื่นไพศาลแล้วดังนั้นการระดมพลังปราณเป็นรูปธรรมจึงเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับเขา จากเศษคมดาบชิ้นเล็กชิ้นน้อยในอดีตปัจจุบันมันกลับกลายเป็นปราณดาบทรงสวยที่ดูทรงพลังและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งซึ่งเขาสามารถสร้างมันมากเท่าไหร่ก็ตามที่ต้องการได้ แน่นอนว่าอานุภาพการทำลายล้างของฝนคมดาบไร้จำกัดเพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน ปราณคมดาบอันศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนสาดเข้าใส่ฝ่ายตรงข้ามราวกับเม็ดฝนกระหน่ำกลิ้งกลิ้งกลิ้ง กะนั้น ฝ่ายตรงข้ามก็เป็นถึงสายอสูรระดับห้าอันทรงพลังและน่ากลัวแม้ปราณคมดาบเหล่านี้จะแข็งแกร่งอย่างมากแต่กลับไม่สามารถตัดไหมฟ้าสนีได้ เพียงเสียงปะทะระหว่างสองสิ่งดังขึ้นดังโลหะกระทบกันอย่างไรก็ตามถึงแม้จะไม่สามารถฉีกกระชากไหมฟ้าสนีได้ในชุดเดียวแต่เย่หยวนก็ยังใช้ฝนคมดาบไร้จำกัดกระหน่ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่หยุด เมื่อเห็นว่า วรยุทธ์การต่อสู้ของเย่หยวนนั้นไม่ธรรมดาเลยแถมยังทรงพลังและน่ากลัวในที่สุดท่าทีของโอวี่เหลิงก็เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน เด็กหนุ่มคนนี้ยืนอยู่ตรงหน้านางไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาในคราแรกนางยังคิดว่าเย่หยวนเป็นเพียงอาชญาทั่วๆไปในหมู่มนุษย์และบังเอิญเข้ามาในเขตแดนเทพอสูรต้องห้ามนี้ได้เท่านั้นแต่เมื่อมองดูในปัจจุบันแล้วมันกลับไม่ใช่อย่างที่เคยคิด แม้นางจะไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดในการโจมตีครานี้แต่มันก็สามารถฆ่านักสู้อาณาจักรหมื่นไพศาลระดับเก้าได้อย่างไม่ยากนักทว่าการโจมตีนี้กลับไม่สามารถทำอะไรนักสู้อาณาจักรหมื่นไพศาลระดับหนึ่งตรงหน้าได้เลย ใครจะไปรู้ว่า เจ้าหนูอาณาจักรหมื่นไพศาลระดับหนึ่งคนนี้จะสามารถกระหน่ำการโจมตีใส่นางซ้ำแล้วซ้ำเล่าขนาดนี้ เย่หยวนก็ขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่า สาวน้อยเพราะความไร้เหตุผลของเจ้าบังคับข้าเองจากนี้ข้าจะไม่ขอสุภาพใดๆอีกต่อไปอวี่เหลิงนี้นางเพิ่งจะผ่านการวิวัฒนาการมามาเช่นกันและในความเป็นจริง นางก็อ่อนแอยิ่งกว่าซ่างกวนหลิงหยุนตอนที่อยู่อาณาจักรเดียวกันมากกว่าเสียอีกการจะฆ่านางถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเกินไป แต่เพียงเพราะเย่หยวนอยู่ในฐานะผู้มาเยือนและไม่ต้องการจะสร้างความวุ่นวายในเขตแดนที่ไม่รู้จักยิ่งกว่านั้น แม้ทั้งสามจะเป็นสัตว์อสูรแต่ด้วยความงดงามที่น่าประทับใจนี้เย่หยวนจึงพยายามใช้ความอดทนและพยายามพูดจาดีๆมิฉะนั้นหญิงสาวที่ปากเช่นนี้เย่หยวนคงฆ่านางไปนานแล้ว เว้นแต่คำกล่าวของเย่หยวนกลับทำให้อวี่เหลิงระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังสนั่นทันทีในตอนนี้นางยอมรับแล้วว่าความแข็งแกร่งของเย่หยวนนั้นน่าเกรงขามอย่างยิ่งซึ่งมันเกินกว่าที่นางจินตนาการไว้มากจริงๆแต่หากให้กล่าวถึงการสู้ข้ามระดับที่ห่างกันยิ่งฝ่าฟ้าดินเช่นนี้ต่อให้นางตายไปนางก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะสามารถทำอะไรได้ อวดดีมนุษย์ชั้นต่ำเจ้ากล้าท้าทายผืนป่ามากนักใช่ไหมตายซะ อวีเหลิงคำรามด้วยเสียง หวานแต่ความหวานนั้นกลับแฝงไปด้วยจิตสังหารอันน่ากลัวไหมฟ้าอัศนีคำหล่นสถานจนกึกก้อง ดาบไหมฟ้ามรกตเหิน ในครานี้อวีเหลิงใช้พลังปราณระดับห้าของตนอย่างสุดกำลังไหมฟ้าอัศนีอัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายแต่อสูรพร้อมพุ่งโจมตีหวังทะลวงขั้วหัวใจเย่หยวนในขณะเดียวกันเย่หยวนตัดสินใจแล้วว่า จะสั่งสอน นางตนนี้สักหนึ่งบทเรียนและสอนให้นางรู้ว่า หากคิดท้าทายหนุ่มน้อยคนนี้แล้วจะได้รับผลอย่างไร คลื่น แรงดันลมปราณเย่หยวนพุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลันและยังทะยานสูงขึ้นจนก้าวขึ้นสู่อาณาจักรหมื่นไพศาลระดับสามโดยตรง ฝ่ามือมังกรสวรรค์วินาศฟ้า เมื่อเย่หยวนเอาจริงท่าทางการแสดงออกของวี่เหลิงก็เปลี่ยนไปแทบจะทันที ฝ่ามือทรงพลังเกินไป นางไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าหนูอาณาจักรหมื่นไพศาลระดับหนึ่งจะสามารถสังหารสาสูรระดับห้าได้จริงๆนี่มันเรื่องอะไรกัน สาสูรระดับห้าที่วิวัฒนาการอย่างสมบูรณ์จะถูกเรียกว่าเผ่าอสูร ในขณะที่สาสูรระดับสี่หรือต่ำกว่านั้นจะถูกเรียกเพียงว่าสัตว์อสูรเท่านั้นจากสิ่งเหล่านี้จะเห็นได้ว่าขอบเขตระหว่างสองระดับนี้มันแตกต่างกันอย่างมหาศาลเพียงใด นี่เป็นช่องว่างที่ยิ่งใหญ่เกินจะก้าวข้ามไปได้ แต่เด็กหนุ่มคนนี้กลับสามารถก้าวข้ามได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แข็งแกร่งแข็งแกร่งเกินไปแล้ว มังกรฟ้าพุ่งทะลวงไหมฟ้าสนี จนสะบั้นเป็นเศษเล็กเศษน้อยราวกับกิ่งไม้แห้ง พร้อมตรงเข้าใส่ร่างของอวี่เหลิงทันที เอ๊ะ อย่าทำร้ายศิษย์พี่อาวุโสเหลิง หญิงสาวร่างเล็กท่าทางทะนุถนอมนามว่าอวีสูนางรีบตรงเข้ามาปกป้อง อีกฝ่ายตรงหน้าทันทีเย่หยวนตกตะลึงอย่างมากเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดขึ้นเสี้ยวจังหวะนั้นเขาบังคับฝ่ามือของตนให้เบี่ยงทิศทางออกไปอย่างสุดกำลังต้นไม้ขนาดมหึมาหลายสิบได้ถูกโค่นอย่างไม่หยุดยั้งจนเกิดเป็นทางยาวบูม ลำต้นของต้นไม้หันมือมานั้นถูกบดขยี้จนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย บริเวณหนึ่งของป่าได้กลายเป็นพื้นโล่งกว้างทันที เมื่อเห็นฉากนี้ อวีเหลิงก็รู้สึกหวาดกลัว จนใบหน้าของนางซีดขาว ล่องลอยความเย่อหยิ่งก่อนหน้าของนางก็หายไปหมด หากฝ่ามือนั้นอัดเข้าร่างของนางเต็มๆ โชคดีที่สุดก็แค่พิการ แต่โชคร้ายหน่อยก็คงไม่เหลือซากให้ฝัง ที่ทั้งหมดเป็นเช่นนี้ เพราะหญิงสาวร่างเล็กนามอวีสูพยายามช่วยเย่หยวนก่อน แม้จะเป็นเพียงคำพูดไม่กี่คำ แต่นั่นทำให้เย่หยวนรู้สึกประทับใจอย่างมาก ซึ่งนี่เป็นเหตุหนึ่งที่เย่หยวนตัดสินใจจะเบี่ยงฝ่ามือออกไปในเสี้ยวจังหวะสุดท้าย เขาไม่ต้องการจะให้หญิงสาวร่างเล็กนามว่าอวีสูมาบาดเจ็บสาหัสเพราะตัวเขา นี่คือเหตุผลทั้งหมด เผ่าเผ่ามังกร อวีเหลิงกล่าวขึ้นด้วยความไม่อยากเชื่อ